สวัสดีค่ะพี่น้องยายสิพาต้มต้มเนื้อเค็มพี่น้องพี่น้องจักเนื้อเค็มบ่ ยายก็ซื้อกระดูกหน้ากากหน้ากากงัวมายายก็ไม่เฮ็ดเนื้อเค็ม ยายสิต้มสู่กิน ใส่ปลาแดกด้วยพี่น้อง ต้มคือเราต้มหมูต้มหยังนี่ล่ะ ใส่ปลาแดกให้มันนัว น้ำปลาแดก ใส่ข่าอ่อนใบมะกรูด คือเราต้มกบต้มปลานี่แหละพี่น้องเราก็ใส่ ธรรมดาเครื่องตก ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่มะขามเปียกพี่น้อง อืมพี่น้องเอาลงหม้อเดือดเดือด ต้มเนื้อเค็ม พี่น้องย่างซี่โครงกระดูกหมูนำ ที่ตำหมักถั่วต้มเนื้อเค็ม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อืม อืม เป็นตาแซ่บบ่น่ะ เอาพริกเรื่อยๆยามเฮาย่าง เฮาสิพริกดุๆดุๆมันก็สิบ่ มันก็สิเหลืองแต้มมันก็สิบ่ไหม้ อืม อืมพี่น้อง ต้มเนื้อ ต้มเนื้อเค็มก็ฮ้วนฮ้วน อืมจะแซ่บบ่พุ่น อืม อืม ต้มมันไปเปื่อยจั่งแซ่บ
คือเคยกินแล้วยันกาเขตเกลือไอโอดีน
อืม โอ้ยหอมพี่น้องเป็นตาแซ่บ ตักแบ่งให้ลูกอยู่จังหน่อยเพื่อมันอยากเนื้อเค็มมันเสียบได้มัน สิไปอีกอยู่จักเทื่อเทื่อไปป่ออันนี้จะมาซับไปอีก สิรอแล้วก็แซ่บแซ่บได้ยายเตี่ย
บ่แม่นเรามาขายอยู่บ่หัวหน้ายายเล่
นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็สิสุกแล้ว หื
เอาลงยายเล่ บ่แม่นเรามาขายอยู่บ่อยู่หัวหน้า
ยามวันหยัง
วันจิตเลย
บ่ได้ไปติวันอาทิตย์
ฮะ
นอกจากลูกสิหยุดบ่ได้ไปวันอาทิตย์ มื้อใดก็กินแต่ผู้เดียว บ่มีหมู่ เข้มนี่แกงจะกินเล็กกับแซ่บเลยเนาะ
อืม แซ่บแล้วเว้ย
สิไปอยู่อาทิตย์นี่ ไปซื้อมาไปเฮ็ดไป ต้มไม่จาง
มากินเล็กไปเก็บข้างบุญเด้อ
ตลาดน้าตาล นะ
ทั้งทั้งเงินมากิ้งกุ้งทั้งมากิ้งกันงามงาม
บ่
เงินยยอดนั่น
เดี๋ยวเตี่ยส่วนอยู่มื้อเช้า
อ่อนกับตัวเลียอยู่สั่ง
ไอ้เตี๋ยคือบ่กินจ้ะ
อ้าวให้เรากิน
โรเลียอยู่ไส
เราเลียน้ำเตะก็ได้แท้กิน
พี่มาพี่บ่เห็นเจ้า
เออกินโหลดยายเล่เอ้ย
นั่งบ่เข้ากล้อง ไม่ไปกล้าเข้าพี่น้องอย่าอายกล้อง
งามหลายพี่น้องเอ้ย หนึ่งกับหนึ่งเขาไม่ได้พี่น้องอ่ะ
อืมก็ไม่หอม
ก็สีมา
หอมมิงมิง พอดีเลยพี่น้องมาเยี่ยมยายเล่สิได้หนึ่งข้าวไม้สู้กิน หนึ่งข้าวไม้แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้ กินหยังบอกเดี๋ยวจานให้
มางามเด้เจ๊เจ้าใส่แต่เสียคือเจ๊จะขาว
เด็กผู้ยาง
อิหยัง
นี่หยัง
กางเกง จะใส่แต่เสียคือจะขาว
ปลาลิ้นนิ่นบ่
งามตัวละโอ้ยยังนี่กูยังได้มันแพงยังวะ
โอ้ยแพงยังกินสามสี่ตัวอันพัน
มันสิแพงสี่ตัวพันก็ซ้ำของข่อยซื้อหั่นตัว
ผมยังส่วนหมูแบ่งอยู่
แดงมาสิ
แพงส่วนยายสวนติ
บ่เพิ่นบ่เอาแนวนี่เพิ่นจะเอา
เพิ่นบ่เอาเพิ่นว่ามันปลอม
ปลอมจังไดมันมาสิปลอม
เพิ่นว่ามันบ่แม่นลินินแท้เด้มันไป
ใช่เบิ่งมาเบิ่งดู ดีนี่มันกักคักล่ะ
นี่มันก็เป็นแบบแท้แท้อีมันตัวละเจ็ดแปดร้อย
อ้อ จะเอามาแต่แสนบ่มีดอก
ธรรมดาก็พอใจอยู่ดอก
เสียเสียอะไรเจ๊
เอาจะได้เตียผู้ละสองตัว กูจะเอาสี
เอาสีน้ำกันเลย
เออ
สีเก่า
มันก็มีหลายสีให้เลือกอยู่ตัว
ข่อยมันบ่มีของข่อยน่ะมันซื้อบ่ได้
มันสี่ส่วนได้เตี่ย
ที่ส่วนหาส่วน
หาส่วน
อืมกัน
มาเด้อดี
เดี๋ยวมันก็ลงมาอีก
นี่ขาเอา
เจนแล้วคุณบ่เลยอัดไว้
แล้ว
กินเจนแล้วคุณบอก
ก็แล้วตีหา
บ่าวถ่ากินนี่ไปแต่แซ่บแต่แซ่บ
ว่ายาปล่อย นาทีต่อมาเศร้าย่อ
ไปล่ะ
ยิลิ
ต้องโถดนี่
เป็นอันนั้นมอเตอร์มันไปเอา
โอ้ยแซ่บพี่น้อง ต้มเนื้อเค็มแซ่บแซ่บ
แซ่บแล้วนั่งหน่อยเข้มโบราณ
ไปหน่อยพี่น้องเด้
แต่เค็มโบราณเนาะ จะก็แก่เป็นได้ละเลยก็ได้
เพิ่งทำอาหารเนาะ
คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเรพาเฮ็ดพากินแน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ